ช่วงอาหารสร้างสุขกับฟาร์มเฮ้าส์
อาหารสร้างสุขกับฟาร์มเฮ้าส์วันนี้เป็นเมนูทานเล่นหรือว่าจะทานเป็นอาหารเช้าแบบมังสวิรัติก็ได้ค่ะ เมนูขนมปังหน้ามะเขือเทศกับใบโหระพาค่ะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ ขนมปังแซนด์วิชโฮลวีตค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ น้ำมันมะกอกลงค่ะ กระเทียมค่ะ มะเขือเทศหั่นเต๋าลงค่ะ พริกไทย เกลือ น้ำตาล น้ำส้มสายชูบัลซามิกค่ะ โรยใบโหระพาสับลงไปเพื่อเพิ่มกลิ่นอีกเล็กน้อยค่ะปิดไฟแล้วค่ะ นำขนมปังโฮลวีตหั่นครึ่ง นำเข้าเตาอบปิ้งพอให้เกรียมค่ะ เอาขนมปังมาจัดด้วยหน้ามะเขือเทศค่ะ ขูดพาร์มาซานชีสลงค่ะ ตกแต่งด้วยใบโหระพา เสร็จแล้วค่ะ เมนูขนมปังหน้ามะเขือเทศกับใบโหระพา เพียงแค่นี้ก็สร้างสุขกันได้ทั้งครอบครัวแล้วค่ะ ติดตามสูตรได้ทาง Facebook ของมาดามตวงและ Farmhouse ค่ะ